มอบคลิปนี้ให้ลูกที่รักแม่ ผมไปอ่านเจอเรื่องราวที่ถูกส่งต่อกันมาทางไลน์อยากให้ลูกๆทุกคนได้ฟัง อาจจะทำให้ลูกๆรู้สึกรักแม่มากขึ้น เขาเกลียดที่แม่เป็นแบบนี้ เหมือนเป็นตัวตลกของคนอื่น แม่ขายของที่ตลาด เขามักหลบเลี่ยงที่จะเดินไปแถวนั้น วันหนึ่งมีกีฬาสี แม่มาหาเขาที่โรงเรียน เขาวิ่งหนีหลบแม่ เพราะเพื่อนล้อว่า ไอ้ลูกแม่ตาเดียว เขาเกลียดคำนี้มาก คืนหนึ่งขณะที่เขาลงมาดื่มน้ำเห็นแม่ร้องไห้ เขาหลบเลี่ยงที่จะเห็นน้ำตาแม่ เขาเกลียดที่จะอยู่กับแม่ตาเดียวจนๆ เขาอยากรวยจึงเรียนหนัก จบมามีหน้าที่การงานที่มั่นคง เขาเริ่มมีครอบครัวที่มั่นคงและมีลูกที่น่ารัก แต่เขาลืมและทิ้งแม่ตาเดียว วันหนึ่งมีหญิงแก่ชราน่าเกลียดมาที่บ้านเขา ลูกๆพากันรังเกียจ เขาได้ตวาดแม่ไปว่า มาทำให้ลูกผมตกใจทำไม เพราะเขาบอกลูกบอกเมียว่าแม่ตายไปแล้ว หลังจากนั้นไม่นานเขาไปงานเลี้ยงรุ่นใกล้บ้านเดิม จึงแวะไปที่อยู่เก่าเพื่อเอาของบางอย่าง ที่นั่นที่ที่แม่ได้ตายจากเขาไปแล้วจริงๆ เขายืนดูรูปแม่ แต่ไม่มีน้ำตาของเขาแม้แต่น้อย เขาเหลือบไปเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งวางไว้ข้างรูป ข้อความในกระดาษเขียนว่า แม่จะไม่ไปหาลูกอีก เพราะทำให้ลูกลำบากใจ ลูกรู้ไหม ตอนลูกเป็นเด็กเล็กๆ ลูกคลอดออกมาด้วยตาข้างเดียว และนั่นคือดวงตาของแม่ในตาลูก แม่ดีใจที่เห็นลูกได้เห็นโลกที่สวยงาม มีชีวิตที่ดีและมีความสุข น้ำตาเขาหลั่งออกมาโดยไม่รู้ตัว แม่ไม่ได้พิการ คนที่พิการคือตัวเขาเอง ชายหัวใจพิการในความเป็นลูกของแม่ ลูกเขาไม่มีโอกาสได้ยินแม้กระทั่งเสียงแม่ตาเดียวของเขา นี่คือเรื่องเล่าขานที่มีชื่อเสียงเรื่องหนึ่งในเกาหลี รักของแม่คือรักแท้ที่ไม่อาจคำนวณได้ รักของแม่ให้อย่างไม่มีเงื่อนไข และเสียสละให้ลูกได้ทุกอย่าง ขอให้ลูกๆทุกคนรำลึกถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ของแม่ ขอให้ลูกๆทุกคนจงดูแลแม่ขณะที่แม่ยังมีลมหายใจอยู่ รักและดูแลแม่ก่อนที่จะไม่มีแม่ให้ดูแล หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน ผมจะทำคลิปความรู้และแรงบันดาลใจดีๆมาแบ่งปันทุกคนอย่างสม่ำเสมอ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไปอาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ